ลำดับต่อไปครับตอนนี้นาโรจมาถึงแล้วนะครับนาโรจจะมาปิดท้ายนะครับก่อนปิดเวทีค่ำคืนนี้นะครับสำหรับ พี่นะครับที่จะมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับมาจากกลุ่มศปปสนะครับศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่สองราชสีห์ครับ
นะครับก็กราบ นะครับ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรแล้วก็ มวลมิตรนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ที่ชมการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับทาง TikTok ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ ออกมาต่อสู้กับระบอบทักษิณโดยเฉพาะ การทุจริตคอร์รัปชันของข้าราชการและนักการเมือง วันนี้นะครับ พอดีมา ฟังคำพิพากษาศาลอาญานะครับในชั้นอุทธรณ์ แต่ รอดนะครับเอาสั้นๆว่ารอดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย มันมีความที่ ผมยังสงสัยอยู่ นะครับว่า ผมนั่งอยู่ที่บ้าน มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้ามาหา พร้อมกับหมายเรียก ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา ผมก็สงสัยว่าผมไปทำอะไรใครที่ไหน พอไปดู คนที่แจ้งดำเนินคดีกับผม ชื่อว่านายทักษิณชินวัตรครับพี่น้อง โดยมีการมอบอำนาจ ให้กับนายตำรวจท่านหนึ่ง ยศระดับพลโท ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าในขณะนั้น ที่เขาแจ้งความดำเนินคดีกับผม เขาเป็นนักโทษหนีคดีอยู่ต่างแดน เพราะฉะนั้น การที่เขาจะเซ็นมอบอำนาจ ให้กับนายตำรวจคนนั้นเนี่ย ผมสงสัยว่าเขาไปเซ็นกันตอนไหน เซ็นในประเทศไทยหรือบินไปเซ็นต่างแดน ถ้าคุณเป็นตำรวจ คุณไปเจอนักโทษหนีคดีคุณไม่จับคุณมีความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมพี่น้อง และถ้าไปต่างแดน คุณไปยังไงไปเซ็นเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมไม่เชื่อ ว่ามีการเซ็นมอบอำนาจ ผมขอดูหนังสือ เซ็นมอบอำนาจเชื่อไหมว่าเขาไม่กล้าเอามาชี้แจง ตอนนี้ เรื่อง ยังอยู่ที่สนสนหนึ่ง ซึ่งผมไปรับทราบข้อกล่าวหามาแล้ว แต่ทุกอย่างมันก็ยังเงียบสงัด เพราะว่านักโทษที่มันหนีคดี มันมีความผิดตามที่ผมได้วิพากษ์วิจารณ์ไปใช่ไหมพี่น้อง เพราะศาลตัดสินมาแล้ว ติดคุกถึงแปดคดี และตั้งแต่กลับมารับโทษ ผมก็แปลกใจเหมือนกันครับ ตอนอยู่ต่างแดน ร่างกายกำยำแข็งแรงดีมาก เตะนวม เตะกระสอบโชว์ แต่พอกลับมารับโทษ สิ่งที่เห็นกลายเป็นคนกระจอกงอกง่อย เจ็บป่วยขึ้นมาทันใด เข้าคุก ยังไม่ถึงคืน อาการโคม่าวิกฤต ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าโรงพยาบาลตำรวจ มีบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญในการจะดูแลรักษาผู้ป่วยได้ดีหรือไม่ เพราะรักษามาหกเดือน อาการไม่ดีขึ้นเลยพี่น้อง แต่พอออกจากโรงพยาบาลตำรวจ ได้คืนเดียวไปอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า หายเป็นปลิดทิ้ง เหมือนไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อนใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพี่น้อง อยากจะบอกไปถึงรัฐบาล ต่อไปนี้แพทย์หมอพยาบาล ไม่ต้องไปเรียนที่ไหน ไม่ต้องไปศึกษาที่ใด ไปศึกษาที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ว่าเขามียาอะไรดี มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยยังไง ถึงทำให้นักโทษวิกฤต มันหายได้ข้ามวันข้ามคืนแบบนี้ หลังจากไปอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า อาบน้ำโชว์ ว่ายน้ำโชว์ หายเป็นปลิดทิ้ง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราประชาชนคนไทยตั้งข้อสงสัยไว้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ย มันจะต้องมียาดี มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยล้ำกว่าใครทุกประเทศในโลกนี้ ที่สามารถรักษาผู้ป่วยวิกฤตให้หายได้ในยามค่ำคืน เพราะฉะนั้นว่างๆ เราไปเยี่ยมบ้านจันทร์ส่องหล้ากันดีไหม เพื่อจะได้ไปดูว่าไอ้เทคโนโลยีแบบนั้นเนี่ย มันรักษาผู้ป่วยได้ดีจริงหรือไม่ ถ้ามันสามารถทำให้ผู้ป่วยหายได้ วันข้างหน้า บอกกรมราชทัณฑ์นักโทษทุกคนที่เจ็บป่วย เอาไปพักฟื้นที่บ้านจันทร์ส่องหล้า รับรองหายทันที เพราะฉะนั้นวันนี้ เราออกมาต่อสู้ กับความเหลื่อมล้ำของกระบวนการยุติธรรมที่ไม่มีความยุติธรรม อย่างคำที่พี่น้องประชาชนเคยพูด คุก มีไว้ขังคนจน ไม่ผิดครับ เพราะสิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้ มันชัดเจนครับ กระบวนการยุติธรรม ทำอะไรกับคนที่มีเงินมีอำนาจไม่ได้ และพยายามแก้กฎระเบียบเขียนกฎหมาย เพื่อเปิดทางให้นักโทษที่โกงชาติบ้านเมืองไม่ต้องรับผิดใช่ไหมพี่น้อง ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน มันจะเลือกปฏิบัติและสร้างความเหลื่อมล้ำแบบนี้ไม่ได้ ถ้ากับประชาชน ปฏิบัติอีกอย่าง นักโทษที่มีเงินมีอำนาจปฏิบัติอีกอย่าง ก็ไม่ต้องมีรัฐธรรมนูญไปเลยดีไหมพี่น้อง เพราะมันไม่มีความเป็นธรรมไง รัฐธรรมนูญเขียนขึ้นมา ไว้ใช้กับทุกคนที่เป็นประชาชนคนไทยภายใต้ผืนฟ้าเดียวกันภายในประเทศนี้ จะต้องได้รับ การปฏิบัติ อย่างเสมอภาค อย่างยุติธรรมไม่ใช่เหลื่อมล้ำแบบนี้ วันนี้ผมเห็นพี่น้องประชาชน หลายพื้นที่ครับ เริ่มตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ และได้ยินข่าวว่า รัฐบาลรวมถึงฝ่ายค้าน มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมบอกกันเลยครับ ไม่ว่าคุณจะแก้รัฐธรรมนูญสิบฉบับร้อยฉบับพันฉบับแต่ถ้าแก้นิสัยสันดานของนักการเมืองไม่ได้แก้ยังไงปัญหาพี่น้องประชาชนปัญหาประเทศชาติก็ไม่มีทางดีขึ้นใช่ไหมพี่น้อง ปัญหาของชาติบ้านเมือง มันไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญ แต่มันอยู่ที่นักการเมือง เวลาเข้าไปมีอำนาจ ไปตอบสนองผลประโยชน์กลุ่มทุนที่สนับสนุนพรรค ตอบสนองผลประโยชน์ให้แก่พวกพ้อง ที่ร่วมกวนกระบวนการลงขัน ในการเลือกตั้ง สุดท้ายได้อำนาจจากประชาชนแต่กลับมองไม่เห็นหัวประชาชน นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคน เริ่มจะทนไม่ได้และถ้าทนไม่ได้ แบบนี้ต่อไปผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็คงไม่นิ่งดูดายก็คงออกมาต่อสู้กับพี่น้องคปทศปปสและกองทัพธรรมใช่ไหมพี่น้อง วันนี้ ผมเชื่อว่าเราตื่นรู้ตื่นสู้ และเราจะไม่ยอมทนยอมจำนน เหมือนนักการเมืองหรือข้าราชการบางคน ที่ยอมถูกบงการภายใต้อานัตของนักโทษชั้น สิบสี่ ปากก็ดีบอกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แต่พอเข้าไปบริหารกับใช้อำนาจที่มีนั้นเป็นเผด็จการด้วยการฟังคำสั่งของคนเพียงคนเดียวแบบนี้จะเรียกว่าประชาธิปไตยได้อย่างไรนอกจากประชาธิปไตยแต่ปากใช่ไหมพี่น้อง มีคนบอกว่าการที่นักโทษชั้น สิบสี่ กลับมา ได้มีการดิวเอาไว้แล้ว ผู้ที่มีอำนาจ เขาดิวกันเรียบร้อยแล้วเขาออมชอมกันเรียบร้อยแล้ว สังเกตไหมครับ นักการเมืองไปปราศัยหาเสียงที่ไหน มักจะพูด เป็นเสียงเดียวกัน ว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของพี่น้องประชาชนคนไทยใช่หรือไม่ แต่วันนี้คุณบอกว่าคุณไปดีลกันผู้มีอำนาจไปดีลกันแต่เจ้าของอำนาจที่แท้จริงอย่างประชาชนพวกเราไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเขาไปดีลอะไรกัน ถ้าคุณบอกว่าผู้มีอำนาจ ไปดีลไปต่อรอง คุณย้อนกลับ ไปนึกถึงคำพูดของพวกคุณโดยเฉพาะนักการเมืองทุกคน ที่คุณบอกว่าประชาชนคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริงแต่การดีลครั้งนี้ ประชาชนไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้น การดีลระหว่างนักโทษชั้นสิบสี่ กับคนที่อ้างว่ามีอำนาจมันต้องเป็นโมฆะเพราะไม่ได้ฉันทามติจากพี่น้องประชาชนถูกต้องไหมครับ เพราะประชาชนคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริงไง แล้วคุณบอกว่าผู้มีอำนาจไปดีลกันแล้วผมบอกกันเลยว่า สิ่งที่คุณพูด มันเป็นเรื่องโกหก ผมไม่เชื่อ เพราะคุณก็รู้อยู่แล้ว และพูดอยู่สม่ำเสมอ ว่าพวกเราคือเจ้าของอำนาจที่แท้จริงนะครับ ที่สำคัญ วันนี้ ถ้าใครได้ดูช่อง ท็อปนิว การออกมาดีเบตระหว่างคุณหมอวรงค์กับ โฆษกพรรคเพื่อไทย มันชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งว่า คนที่ ไม่มีความจริงใจ คนที่ มักจะแถและไถไปได้เรื่อย หรือพูดง่ายๆคนที่กระล่อนตอแหลมันมักจะแพ้ความจริงใช่ไหมพี่น้อง คุณหมอวรงค์ก็ใจร้าย น่าจะออมชอมน่าจะออมแรงหน่อยนะไม่น่าจะหนักจะเต็มขนาดนั้น เล่นซะเอาคนตอแหลคนที่ไม่ยอมรับความจริงนี่ไปไม่เป็น สังเกตเลยครับวันนี้ ไอ้ที่เขาไปไม่เป็นตรงไหนคุณหมอวรงค์เอากระสอบข้าว นะครับที่ทำคลิปมาเนี่ย เอามาแฉในรายการของท็อปนิว แล้วก็ให้ดูด้วยนะครับว่าข้าวนั้นน่ะมันไม่มีโค้ด นะครับที่จะต้อง ตีทะเบียน ซึ่งจะต้องทำทุกกระสอบด้วย โฆษกพรรคเพื่อไทย ก็ได้แต่แถว่า กระสอบที่นักข่าวไปเจอนั่นน่ะ โค้ดมาอยู่ข้างล่าง อ่าเพราะว่าเขาติดโค้ดไว้ ซีกเดียว นะครับซีกเดียว ทีเนี้ยบังเอิญไอ้คลิปนั้นเนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่าเขาถ่ายทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่างมันก็ไม่มีโค้ด มันจึงเถียงไม่ได้ไงว่าข้าวนั้นเนี่ย มึงเอาเข้ามาสวมแทน เพื่อจะซุกความผิดปกติ ที่พวกมึง ได้สร้างไว้เพื่อจะล้างผิดให้ใครคนหนึ่งที่หนีคดีอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่พี่น้อง และที่สำคัญ วันนี้ผมชอบใจคุณหมอวรงค์มาก ท้าเลยนะครับบอกว่าถ้าแน่จริง ไปเปิดโกดังด้วยกันไหมไปพร้อมๆกันพาสื่อไป โฆษกพรรคเพื่อไทยคนนั้น อึ้งอยู่พักหนึ่ง สงสัยจะนึกได้ ว่าไม่รู้จะแก้ต่างยังไงก็เลยพูดแบบพล่อยๆออกมาว่า ถ้าวันนี้คุณหมอวรงค์ไปตรวจสอบได้ วันข้างหน้ามีใครสงสัยอีก ก็คงจะต้องไปขอตรวจสอบแบบนี้ ไม่มีวันจบสิ้นเพราะฉะนั้นผมจะบอกให้ ถ้าคุณโปร่งใส มีการตรวจสอบ โดยเอาคนที่ไม่ใช่คนของรัฐบาลไปร่วมตรวจสอบด้วย ถ้ามันไม่มีอะไรผิดปกติ มันเป็นจริงอย่างที่คุณพูดหรือคุณนำเสนอตอนนี้ จะมีใครบ้าที่ไหนไปตรวจสอบซ้ำซากจริงไหมพี่น้อง ถ้าโปร่งใสจริงอ่ะคุณก็ต้องกล้าเปิดเผย แต่การที่คุณพยายามปิ้นป้อนกระล่อนไปเรื่อยแถไปเรื่อยเนี่ย มันบ่งบอกครับว่าสิ่งที่ คุณพยายามขัดขวางการตรวจสอบของคุณหมอวรงค์หรือไม่รับคำท้าคุณหมอวรงค์เนี่ย คุณต้องซุกซ่อนหรือปกปิดอะไรไว้แน่ๆ และผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็สงสัยไม่ต่างอะไรกับพวกเราในที่นี้อย่างแน่นอน และอีกหนึ่งเรื่อง การที่เอาข้าวไปตรวจสอบ คุณหมอวรงค์ว่า ต้องให้ มีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ โฆษกพรรคเพื่อไทยเขาก็บอกว่าตอนนี้เมื่อเช้านี้ เพิ่งจะมีการตรวจสอบแต่ไม่ได้เปิดเผยคือตรวจสอบแบบลับๆและยังอ้างว่า ถ้า ให้ตรวจสอบกันจริงๆมันจะต้องมีค่าใช้จ่าย ซึ่ง ผมอยากจะบอกโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ห้าพัน ล้าน เรายังยอมเสียให้กับโครงการรับจำนำข้าว ถ้าจะตรวจสอบเสียไปอีกสักหมื่นจะเป็นไรไปใช่ไหมพี่น้อง เพราะเราต้องการรู้ความจริงเราต้องการทราบความจริง ว่าคุณทำอะไรคุณซุกอะไรไว้ความโปร่งใสมันก็ไม่มี สุดท้าย คนที่แถไปแถมามันก็ตายด้วยความจริงทั้งสิ้น และทุกวันนี้ครับ สังคมบ้านเรา มันแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คนดีๆมีเยอะแยะมากมาย คนที่เขาเป็นวีรบุรุษ คนที่เขาสร้างคุณงามความดีนานับประการให้กับประเทศชาติ เยอะแยะ แต่มีข้าราชการนักบางคนนักการเมืองบางคน ไปยอมก้มคานกราบ นักโทษโกงชาติบ้านเมือง ผมบอกให้เลยว่าศักดิ์ศรี ของความเป็นมนุษย์ ศักดิ์ศรีของการเป็นนักการเมือง ศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการมันอยู่ตรงไหนพี่น้อง อุ๊งอิ๊ง บอกว่ารัฐบาลเพื่อไทย จะทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ตอนนี้คุณกำลังทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวคุณเองด้วยการที่ให้นักการเมืองข้าราชการเหล่านั้น ยอมลดศักดิ์ศรีไปก้มกราบนักโทษโกงชาติไปเพื่อที่นี้ก็ดีก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง และคุณจะมาให้พี่น้องประชาชนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้อย่างไร ในเมื่อพวกคุณก็ยังไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเลย และอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องสุดท้าย การโกหก การตอแหล คำหลอกลวง มันไม่สามารถแก้ไขปัญหาบ้านเมืองได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ฝากไปบอก นักการเมือง ที่กำลังทำตัว เล่นปาหี โกหกกะล่อนตอแหล ไปแก้นิสัยตัวเองให้ได้ มีความจริงใจมีความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริต กับพี่น้องประชาชนให้ได้ก่อน ถ้ายังแก้นิสัยตัวเองไม่ได้ วันข้างหน้าไม่แน่คสช.และม สี่สิบสี่อาจจะกลับมาครับพี่น้องขอบคุณครับ
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่สองราชสีห์ครับจาก เพชรบุรีนะครับกลุ่มศปปสนะครับศูนย์ประชาชน ปกป้องศูนย์รวมปกศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ อย่า